เนี่ยนะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขโมยของของคนอื่นเป็นอาชีพ โดยพฤติกรรมการขโมยของโจรจะมีหลักๆอยู่ 3 อย่างนั่นก็คือ การขโมย การวิ่งราว และการชิงทรัพย์
นั่นก็เพราะว่าในสมัยอดีตนะโจรน่ะทำการวิ่งราวเป็นกิจลักษณะคนเขาเลยจำได้และไปแจ้งทางการให้มาจับได้อย่างง่ายดายที่สุด ตัดภาพมาที่ปัจจุบันที่คนส่วนใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างแพร่หลาย คนส่วนใหญ่มักจะใช้เวลากับการดูหนังฟังเพลง แล้วก็ซื้อออนไลน์ เพียงคุณกดซื้อปุ๊บก็มาปั๊บแล้ว โอ้สะดวกจริงๆเลย แต่ว่าถ้าคิดว่ามันสะดวกอย่างนั้นนะคิดผิดแล้ว
เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่า user น่ะ มันคือสิ่งที่ไม่ระบุตัวตนในโลกออนไลน์ จะเป็นใครหรืออะไรเราก็ไม่รู้ มีของ
กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็สายไปแล้ว
ว่าการซื้อของออนไลน์มันก็เหมือนเกมวัดใจ แต่กฎของการซื้อของออนไลน์ข้อแรกเลยนั่นก็คือสติ ถ้าไม่มีสติแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวหนุ่มน้อยอย่าเพิ่งซื้อใจเย็นไม่อย่าเพิ่งหนุ่มน้อย
ไม่เงินก็คือว่าเมื่อกี้มีคำหยาบและความรุนแรงนิดหน่อยทางเราจึงขอเซ็นเซอร์ฉากเมื่อกี้แล้วตัดมาที่การพูดคุยเลยนะครับ
โอ้ยคนมึงครับ วันๆคุณจะทำแต่ซื้อของออนไลน์อย่างเดียวเหรอคุณก็เป็นแต่ซื้อซื้อซื้อแต่ไม่ระวังอะไรเลย ผมต้องมานั่งพร่ำเนี่ยเตือนก็หลายรอบแล้วถ้าเอาเวลาว่างไปซื้อนะเอา case study มาให้ผมดูหน่อยสิฮะตัวอย่างเนี่ยคุณเนี่ยซื้อบ่อยจนผมเอือมระอากับคุณแล้วนะ เข้าใจไหมได้ยินแล้วก็เอามาหน่อย
ก็ได้เซ้าซี้จังเลยโถ่เอ้ยเอาไป
เอาละครับอย่างแรกเลยคือเวลาคุยกับเขาให้เขาส่งของพร้อมรูปบัตรประชาชนมาแล้วแคป หลังจากนั้นเอาบัตรประชาชนไป search Google ถ้าเกิดเขาทำคดีไว้ก็อาจจะเจอได้ แล้วก็อย่าเพิ่งไปทักเขานะครับว่าเขาเคยมีประวัติไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนบล็อกหนีได้ฮ่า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 เรียบร้อยไปสิ
งั้นมาฟังเรื่องผมนะ คือผมซื้อเกมมาหวังจะได้เล่นนะ ตอนแรกก็หวังไว้หรอก แต่พอเปิดออกมาเท่านั้นแหละ ดันได้ก้อนหินสุดหล่อเท่มาหนึ่งอัตรา
ฉันมีวิธีป้องกันนะ
ชีวิตมันเศร้า
ป้องกันอะไรก็คือ การเช็คสคริปต์หรือเช็คเครดิตของร้านที่อยู่ข้างล่าง และดูดีๆด้วยว่ามันเหมือนกันไหมบางทีจะมาในรูปแบบของสคริปต์ที่เหมือนกันทั้งชื่อทั้งนามสกุล อ้าว อย่าลืมดูล่ะไอ้หนุ่มน้อย ฉันเชื่อว่านายทำได้ นายน่ะก็สามารถทำได้นะวิธีไม่ให้โดนโกงนะ
โดนโกงอีกแล้วอ่ะ